แผงพระข้างถนนนี่ครับหรือว่าแผงพระริมฟุตบาทนั่นเองครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาเดินแผงพระนะครับโอ้โหวันนี้บรรยากาศเช้าๆอากาศดีครับสวัสดีครับอออันนะครับเดี๋ยวพาไปชมแผงพระครับผมมาแผงแรกก็เจอแล้วฮะโอ้โหเหรียญจิโกใหญ่หลวงพ่อรวยครับเลี่ยมอย่างดีฮะ โอ้โห นี่ก็เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ลองเขี่ยกองดูใหม่ อย่างเยอะเลยดูดิ นี่ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่เห็นไหมบรรยากาศการซื้อขายนะครับ เขี่ยกองอันนี้จะเป็นผ้าเหรียญนะครับ เยอะมาก อ่าแล้วก็ข้างบนก็จะเป็น พระกล่อง นะครับพระผงนะฮะไม่แพงครับยี่สิบบาทดูฝั่งนี้นะฮะนี่โอ้โหดูพระเก่าเนื้อชินเนื้อดิน นะครับพระกรุ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเลี่ยมเลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนี่ครับ ดูอยู่ในกระป๋องเห็นไหมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ ได้อะไร อันนี้คือโอ้โหปิดตานะครับ ก็ลองเขี่ยๆไปเลือกๆไปครับว่าจะได้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยนี่ปิดตานะครับ ผงคุกลัก ไม่ไม่ทราบที่นะครับโอเค เขี่ยต่อไปครับผม นี่องค์ละห้าสิบบาทครับ นี่พระพุทธนะครับสมเด็จอันนี้ตะกรุด เอ่อปอกลูกปืนนะครับไม่ทราบที่อ่า โอ้โหนี่ พระผงเยอะเลยนะฮะ นี่ อันนี้ล็อกเก็ตนะครับอะไรนะอาจารย์เลด ใช่ไหมลืมนี่เห็นไหมครับฉากขาวเต็มองค์ ล็อกเก็ตก็จะเยอะหน่อยครับแผงนี้ดูดิ อ่าเรามาดูฝั่งนี้เห็นเฮ้ยเนื้อเงิน รวยเงินล้านอ๋อหลวงพ่อพัดครับเนื้อเงินลงยานี่นั่งผ่านเลี่ยมอย่างดีอันนี้ก็เนื้อเงินนะครับ เนี่ย ผิวกระจกนะด้านใน แล้วฝั่งนี้ล่ะอันนี้เอ่อ อะไรเนี่ยไม่ไม่รู้จักครับ <laughs> ก็ลองลองหยิบดูฮะ นี่เห็นไหม เราจะไปดูแผงนั้นกันนะครับเขาดูอะไรกัน อ่าอ่ะเดี๋ยวแผงนี้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรให้ดู นี่ก็เขี่ยๆดูครับพระผงพระกอง ฝั่งนี้นี่องค์ละร้อยนะครับโอ้โหรูปประคำก็มี เห็นไหมนี่ตะกรุดนะครับหลวงพ่อสด โอ้โห พระเก่าๆครับพระกุ อันนี้อะไรเนี่ยนอนอแรดหรือเปล่า นี่พระกิ่งนะครับ พระเลี่ยมอันนี้ล่ะ ปู่ทิมเลี่ยมไว้อย่างดี นี่ไปต่อครับ หาดู อันนี้เห็นไหมกรุ เนื้อดิน นี่อันไหนที่ไม่เคยไม่เคยเห็นก็ลองจับมาดูครับ ลองจับมาดูนี่เห็นไหมพระเก่าๆพร้อมเลี่ยมเลยเห็นไหมนี่ มาฝั่งนี้ นี่เพชรตาแมวนะครับโอ้โห อะไรเนี่ยกุมารทอง ก็กรอบรูปต่างๆครับฝั่งนี้จะ นี่คนจะมุงมุงเยอะหน่อยอันนี้ก็แผงเพิ่งลงนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เช้าๆอยู่นะครับนี่ ฝั่งนี้นี่เฮ้ยหลวงพ่อรวย นี่ อ๋อปีห้าแปดครับนี่ เลี่ยมอย่างดีอันนี้จะเป็นผ้าผง ประหลัดขิกนะฮะ โอ้โหเครื่องรางฝั่งเนี้ย นี่อันนี้หลวงพ่อรวย ไตรมาส อ่าโอ้โหเนื้อทองแดง มีเลขกระเป๋าเนี่ยด้านหลังด้านหลังต้องมีเลขนะถ้าเหรียญเนี้ย ไม่มีเลขครับไม่เป็นไรฮะ ก็ลองดูต่อไป นี่เห็นไหมตุ๊กตาจีนโบราณ นี่สามสิบบาทนะครับเขี่ยกองสามสิบบาท มีพระผงเอ้ยรวยๆเฮงๆปีหกสิบนะครับแล้วก็เหรียญแจก นี่ผ้าเหรียญผ้าผงอันนี้อะไรเนี่ยขาวๆอยู่ในกระป๋องขนม ฝั่งนั้น โอ้โห ฝั่งนั้นก็มีเขี่ยกองเนี่ย ดูครับ อ่าพระอะไรเนี่ยสมเด็จพระชินราชนะครับใช่ไหมพระชินราช เนื้อทองปิดทองนะครับ นี่ยี่สิบบาทนะฮะ ยี่สิบบาทพระผง จตุคามอันนี้จะเป็นตะกรุดนะครับสมเด็จ โอ้โหเชือกล่มก็มียี่สิบบาทเนี่ย ซื้อพระได้เชือกด้วยอันนี้จะเป็นตุ๊กตาจีนโบราณเป็นตุ๊กตาไม้แกะนะครับเรามาเจอหยดน้ำปีสามเก้านี่ลองถามราคาดู
นี่เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
อันนี้สามร้อยได้ไหมพี่
สามร้อยเหรอ
ราคาก็ยังไม่โดนครับยังไม่ตรงใจกันทั้งสองคนนะครับอือหือเสียดายมากนะฮะหยดน้ำปีสามเก้านี่ก็ ไม่ได้ปิดครับไม่ได้จบอ่ะดูฝั่งนี้ในกระป๋องคุกกี้อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห ย่อยๆนะครับ นี่เห็นไหม อ๋อแปะลงสีนะครับอันนั้นแปะลงสีเนี่ยเลี่ยมอยู่เนี่ย แล้วก็ลองเคลียร์ดู นี่นะได้มาหนึ่งครับผม ไปเคลียร์ต่อครับกระป๋องนี้ อันนี้แปะลงสีตะกี้นะครับ เคลียร์ต่อเพื่อในกระป๋องนี้จะมีของดีนะฮะอ่า ก็โอ้โห ก็ไม่รู้ที่ครับไม่รู้ที่ นะลอง อันนี้หลวงปู่ทิม เจริญพร นี่พังพการครับผมเนื้อทองแดง
เฮ้ยไอ้นั่นมาสองพันกว่าบาทได้ทุนคืนแล้ว
ปู่ทิมวัดละหารไร่
ขายเมื่อวานขาย
นี่ตะกรุดนะครับ
ไอ้นั่นอีกอันหนึ่งแล้วก็ผสมเด็จอีกองค์
เยี่ยแก้ อ่า
ขายได้พันหนึ่งเมื่อวาน
หล่อหลวงพ่อเงิน อีกเยอะครับ นี่อันนี้จะเป็นเนื้อหยกที่ไหนครับ
ธรรมมงคล หลวงพ่อวิริยัง
อ๋อหลวงพ่อวิริยัง
แต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ท่านหลวงพ่อวิริยังไม่ได้แก่นั่นอย่างเดียวเป็นพระ
ครับ
พุทธรูป
อันนี้เป็นหยก มาดูนี่เทกองใหม่ๆเลยฮะ ดูครับเราก็จะเป็นเจ้าแรกที่เขี่ยนะครับไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่า วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับผมนี่หนึ่งเหรียญนะครับโอเคกลับบ้านได้ครับผม